สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีฉลูนะคะ ประจำปีพ.ศ. 2566 มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูไพ่ตัวตนและไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ แต่เป็นไพ่ด้านบวก หมายความว่าคนเกิดปีฉลูในปี66 โอกาสช่องทางดีๆเข้ามาในชีวิตหลายหลายอย่างนะคะ แต่ขอให้ลงมือทำเป็นไพ่ของคนที่ไม่ลงมือทำนะคะ เป็นไพ่ของคนที่นอนอยู่ยัง อยู่ในคนที่คิดจินตนาการจะทำโน่นจะทำนี่จะทำอะไรหลายอย่าง แต่ไม่ลงมือทำสักทีคนเกิดปีฉลู ปี6ขอให้คนเกิดปีฉลูลงมือทำได้แล้ว ถ้าคุณคิดที่จะลงมือทำ หลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จเพราะมีหลายช่องทางเข้ามาหาคุณนะคะ และต่อไปเรามาดูไพ่ของ การเงินนะคะ การเงินได้ไพ่เดซันนะคะ แต่เป็นไพ่กลับหัวทางด้านลบ หมายความว่า คนเกิดปีฉลูมีเงินไหมมีเงินมีทองใช้ แต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องของการใช้เงิน ใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ เงินทองก็เข้ามาตลอด แต่ว่า ให้ระวังเรื่องของการใช้จ่าย เพราะว่าเดอะซันทางด้านไพ่ออกทางด้านลบนะคะ ทางด้านลบ ก็คือ มีเงินเข้ามาแล้วก็ให้รู้จักจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น แล้วก็คนที่จะช่วยเหลือมีช่วยเหลือไหมช่วยเหลือ แต่ว่า ช่วยเหลือ เป็นช่วงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วต่อไปเรามาดูคู่ครองหรือหุ้นส่วน นะคะ คู่ครองหรือหุ้นส่วน ถือว่า คนเกิดปีฉลูคู่ครองหรือหุ้นส่วน ถือว่าดีไหมดี เป็นไพ่ทางด้านบวกถือว่าดี แต่ว่า เหมือนกับว่าปี66คนเกิดปีฉลูต้องอยู่ภายใต้อำนาจของคู่ครอง แต่เขานำทางชีวิตไปในทางดีนะคะ นำทางชีวิตในทางอะไรหลายอย่างให้เราในลักษณะที่ดีนะคะ ต่อไปเรามาดู พี่น้องหรือสังคมนะคะ พี่น้องหรือสังคมเป็นได้ไพ่เหรียญได้ไพ่หนึ่งเหรียญและ ถือว่าพี่น้องและสังคมเป็นเรื่องของการเงินชักชวนเราเข้ามาทำงานให้ได้เงินได้ทอง ถือว่า สังคมพี่น้องก็ อยู่ในเกณฑ์ดี ก็คือชักชวนเรา เรื่องของการทำให้การเงินของเราดีขึ้นช่วยเหลือเราทางด้านของการเงินหรือว่า นำทางในส่วนของการเงินตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ผู้ใหญ่นะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่ ได้ไพ่ กษัตริย์ถือไม้เท้านะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่ แต่เป็นไพ่ทางด้านลบหมายความว่า ผู้ใหญ่จะสนับสนุนเราทางด้านของการงานแต่ขอให้เราอดทนนะคะ เขาช่วยเหลือเราทางด้านของการงานแต่ขอให้เราอดทนเขาจะช่วยเหลือการงานการเงินแต่ไพ่ของเราเป็นไพ่ที่ทำงานแล้วจะทำไม่ทนแต่ไพ่ในปี6เนี่ยขอให้คนเกิดปีฉลูให้อดทนมากๆถ้าอดทนมากๆแล้วทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ จะช่วยเหลือคนเกิดปีฉลูในปี66ก็คือ เป็นไพ่ของผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายที่สูงวัยหน่อย อาจจะมาเข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องของอุปสรรคในปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้ ต่อไปเรามาดูในส่วนของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ ตำแหน่งของคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหานะคะ คนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ นะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของ ปัญหาภายในครอบครัวตรงนี้มีปัญหาแน่นอนนะคะ มีปัญหาแน่นอน ถ้าไม่มีปัญหาขัดแย้งกันก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คนเกิดปีฉลู โชคลาภนะคะ โชคลาภของคนเกิดปีฉลูเป็นไพ่งานขึ้นมาก็คือเรื่องของการงาน แต่เป็นไพ่บอกว่าให้อดทนให้ต่อสู้แล้วก็จะมีโชคลาภ จากการทำงานนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ สุขภาพนะคะ คนเกิดปีฉลูก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพขึ้นลงนะคะ ดูแลสุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวก็กินยาให้ครบถ้วนนะคะ ก็จะดีขึ้น หรือไม่ก็ คนเกิดปีฉลูในปี66เนี่ยมีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ของคนเกิดปีฉลูสิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไปขัดแย้ง ถ้าเข้าไปทำงานแล้วในเรื่องของความขัดแย้งของคนที่ทำงานเรื่องเอกสารสัญญานะคะ เรื่องเอกสารสัญญาก็ต้องระวังเซ็นเอกสาร อาจจะทำให้ตัวเองเสียเปรียบตรงนี้ต้องดูเรื่องของเอกสารและสัญญานะคะ คนเกิดปีฉลู ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าขึ้นไพ่แปดดาบแปดดาบก็คือ ระวังปัญหามาจากคนอื่นมาให้เรานะคะ ให้เราดูดีๆ เรื่องของการจะทำอะไรจะช่วยเหลือใครหรืออะไรทักอย่าง หรือใครเอาอะไรมาให้เรามาช่วยเหลือเรา เราก็ต้องดูข้อผูกมัดที่เขาให้เราเซ็น นะคะ ดูให้ดีว่าเรามีผลเสียหายไหม ถ้าผลเสียหายเราก็ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมา ในส่วนของแปดดาบแปดดาบก็คือ ปัญหาเรื่องของ เอกสารสัญญาผิดพลาด ถ้าไม่มีเรื่องของเอกสารสัญญาผิดพลาดก็ระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเอง ที่บอกไปว่าเรื่องของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายคือไพ่สามดาบหมายความว่าระวังเรื่องของความขัดแย้ง กับเพศตรงกันข้ามนะคะ เพศตรงข้ามหรือว่าคู่รักตรงนี้ก็คือ คนเกิดปีฉลูอะไพ่ตัวตนอะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยถือว่าเป็นไพ่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามนะคะเพศตรงกันข้าม คนที่มีความรักอยู่แล้วก็จะมีคนรักเข้ามาเพิ่มก็ระวังมีปัญหากับความรักเก่าแต่คนรักเก่าก็ดีไหมก็ดีช่วยเหลือแต่ก็ระวังความมีเสน่ห์ของเราทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะเกิดความขัดแย้งได้เพราะว่าคนเกิดปีฉลูมีความรักอยู่แล้วแต่ก็มี อีกคนนึงเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันในหลายอย่างนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เดือนตุลาก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเรื่องของความผิดพลาดเรื่องของเอกสารเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเดือนตุลาแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังเดือนธันวานะคะเดือนธันวาอันนี้เป็นปลายปีที่ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่สรุปโดยรวมของคนเกิดปีฉลูนะคะ1ให้ขยันปีนี้มีช่องให้เลือกมากมายให้ขอให้เลือกทำเพราะว่าเป็นไพ่ของการไม่เลือกที่จะทำนะคะ แต่เป็นข้อดีของคนเกิดปีฉลูก็คือไพ่ เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของจินตนาการถ้าทำงานทางด้านศิลปะตรงนี้ถือว่าไปได้ดีนะคะ สิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ถ้าเรายอมเพศตรงข้ามหรือยอมในส่วนของความรักยอมบ้างก็ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะในปี66ก็ยอมบ้างนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่ เรื่องของบุตรบริวารนะคะเรื่องของบุตรบริวารก็ต้องระวังเรื่องของบุตรบริวาร นะคะบุตรบริวารอาจจะสร้างปัญหาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆหรือว่าอุปสรรคจากการทำงานก็มีบ้างก็ให้อดทนนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ